Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ให้
ช่วยเป่ากันช่วยเป่า
ให้ชวดเป่ากัน
ช่วยเป่า
วันเกิดชวด
เอาช่วยเป่าเอาช่วยกันเป่าช่วยเป่ากัน อุ๊ อันนั้นให้ภูมิเป่า
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เหรอ อ่ะให้พูด ดังดังแรงแรงๆดิ ว้าวบอกว่าขอให้ชวดมีความสุข
ว้า
พูดเลยลูก ขอให้ชวดมีความสุขเดี๋ยวตัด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 
เอาใหม่
ช่วยอยู่100 ปีนะ
จะเป่าอีก
เราอีกอ่ะ
นะ
พูดก่อนพูดก่อนเดี๋ยวเป่าใหม่บอกขอให้ชวดมีความสุข
อีก14 ปีเนี่ยได้
นี่พูด
100 แล้ว
ขอให้ชวดมีสุขภาพแข็งแรง
ช่วยหายเร็วๆนะลูกนะ
เอาใหม่เอาใหม่
นี่เดี๋ยวก่อนพูดก่อนให้ช่วยหายเร็วๆนะ ได้ไปกับหนูบ้างนะ
ทับสิ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เอาอะไรไป
จะเป่าใหม่อะ
ต่อไป
ต้องร้องเพลงก่อนแล้วถึงเป่า
ร้อง
จุดอีกทีจุดอีกทีจุดอีกที
เอาจุดใหม่จุดใหม่
ร้องแรง
เอ๊ะ
ๆร้องให้เต็มเสียงเลย Happy Birthday แรง
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวสิ
ๆร้องแรงๆให้
ถูกเลย
อ้าวร้องเพลง
B D
อ้าว
C B D
To you Happy birthday to
ดู Happy birthday
โอ้โย
you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday to you ไม่รู้วันเกิดใช่
ต่อให้ชวดด้วย
เออเอาหมดลมแล้ว
นายควรจะอยากกินเรื่องน้ำลายสอย
เออ เอาแรงๆลูก อุ๊ยอัด ป้า
อ่า
บอกอโป้ดิอโป้ครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับว่างั้นพูดแค่นี้อโป้ครับพูดก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
พอแล้วลูกเขาเป่าแค่นี้แหละ
เอาใหม่
จริงๆแล้วเขาเป่าทีเดียวด้วยซ้ำ อันดับต่อไปทำอะไรคะ ทำอะไรคะอันดับต่อไป
บอกอโป้ให้พอนะโป้เขาด้วยดิอโป้ครับขอให้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับว่างี้
ไก่กล้อง
ให้ทำอะไรทำหมดแล้วตอนเนี้ย
ทำไปไหน
ให้ทวดตาล ให้ทวดตัด กด ครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ
ขึ้นตรงกลางนี่นะ เอ๊ะมันเหนียวนะ
มันอยู่ในตู้เย็น อ่ะพอแล้วเดี๋ยวหนูตัดให้
มันติดนี่ไม่ลงรากเนี่ย
จะตัดให้
รากหนีบนิดนึง
มาจะตัดให้ คนน้ำลายสอมี
โอ้โหหัวอ้วนเลยลูกเหรอ
ลูกโป่ง ลอยไปเลย
มองไม่เห็น ไม่เห็นเส้น
ตังเหลือป่ะ
เหลือ
ตังเหลือฮะ เหลือไหลเอามาเที่ยวเมื่อคืน ซื้อเค้กมาป่ะ
งาคายอ่ะ งาคาตรง
86 ปีสุขภาพดีมีความสุข
มันตัดชิ้นเล็กๆหรือชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ อ่ะ
อ่ะจานมา
ครึ่งหนึ่งก่อน
ยายอยู่ถึงบวชนี่ก็
จะไปไหนอ่ะ
ยายไป สบาย
อ่ะไม่สนแล้วเหรอลูกโป่งอ่ะ
เสร็จแล้ว
อ้าวทำไมหมุนไปถ้าแน่นเลยล่ะลูกฮะ น้องภูมิ
ไอ้ตัดผมเยอะอย่างนี้ไม่สวยเลย
เดี๋ยวลูก ทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเอามีดมาตัดอย่าเพิ่งดึงลูกเดี๋ยวนิ้วเจ็บ เร็วเร็วเร็วตัดให้หลานที่ทำยังไงเนี่ย
มีดน่ะเฉือนเข้าไป
ล็อกสักอย่างดิ
เอาพอละพอละ อ๋อมาเนี่ยมาเอาออกก่อนนะลูกนะ
โอ้โห
มัมก่อนเนาะ
ก่อน
เดี๋ยวพับแขนเสื้อก่อนลูกร้อน
อ้าว น้ำลายสอมาแจ๋วเอาออกมาสักอันเอามาวางจะได้ สวัสดีไปที
อันนี้ให้ชวดก่อน
ให้ชวดมัมก่อนเจ้าของว่า
อันนี้ของภูมิ
นี่ของภูมิเอาช้อนภูมิมา
มา
ช้อน เอากินด้วยกันลูก
ว่าง